เออ ออกกำลังกายหลังเลิกเรียนนะ หลังเลิกเรียนกัน
เยี่ยวไม่ไม่เยี่ยว
อืม โอ้โนโน
เออเออ ปั๊บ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 
ไปเลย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 บาย
บ๊ายบาย ไปไปเลยเลย เบ้จะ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 
ขี่ไปเลยขี่ไปเลยขี่ไปเลยขี่ไปลาขี่ไปนู่นแล้วไปลานะ
เลย
พี่เคสวัสดีจ้า ไปเลย อืมเวลาไปนู่นแล้วไปลานะ ได้สักสิบรอบเนอะสิบรอบเนอะ
รถชนรถชนรถชน
เรียกระวังเรียกระวังเรียกระวัง เรียกระวัง
พี่คะตอนที่หนูไปล้างมือตอนสีเลอะใช่ไหมกับสีล้างมือสองข้างนะ แล้วตอนที่หนูอยู่กับหมูโอ้หนูใส่มือผิดสองข้าง แต่หนูชอบ
เออ
เอ้ย
เวลาไปละ
ทำไมขาทำไมไม่ขาไวจัง
<laughs> ทำไมอะ
ทำไมไม่แขนไวด้วย
ทำไมเมื่อยออกกำลังกายก่อนเนี่ย ลูกเพล่าเนี่ย
บายบาย บายบาย
เร็วเร็วสู้นะสู้นะเรา
บายจ้า
ระวังนะเนี่ยเนี่ยน้องเลี้ยวนะ
รอด้วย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 
เฮ้มาเลยเรียกมาแล้วแล้ว โน่นมาแล้วนะเฮ้ที่มองข้างหน้าเนี่ยมองข้างหน้าหรอกอืมอย่ามองข้างหลัง เวลาไปปรูนเลยไปปรูนเลย ขี่จักรยานหลังเลิกเรียนกันนะครับเนี่ยน้องสาว ระวังระวังเวลาระวังนะ อย่าใกล้กันมากเลย เล็กเวลาทิพย์มองข้างหน้ากันหรอกมองข้างหน้าเลย อย่ามองข้างหลังนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ระวังระวังเพลา เอาเลย เสร็จแล้วนะ <laughs> เรียกทิปสามร้อยเลยนะคนนี้นะ โรงพยาบาลสามแล้วนะ ระวังระวังระวังค่ะ <laughs>
โอ้
โอ้โหเลี้ยวก่อนเลยคนนี้ เลี้ยวก่อนเลย
เอา กีโก้ ตะบ้า นากีโก้
เอาเลขมาเลขมาเลย <laughs> ไปกันแล้ว เวลาไปไวยังไวนะเวลาไปไวนะ โอ้เขาเล็กตามมาสิเขาเล็กค่ะโนโนโนเดี๋ยวเดี๋ยวตีลังกาเลข เลขขาเดี๋ยวตีลังกาค่ะ เดี๋ยวตีลังกาช้าๆไม่เป็นไรเขาเล็กช้าๆไม่เป็นไรหรอก เขาเล็กเลี้ยวแล้ว <laughs> เวลาช้าๆ โนโนตีลังกาแล้วตีลังกาแล้วเมื่อกี้น่ะ เล็กค่ะไม่ต้องมองข้างหน้าค่ะ อืม ไปก่อนเลย
บอกตัวเล็กแน่
ช้าๆก็ได้ช้าๆหรอก <laughs> ดูทำดูดูทิปหันหลังเดี๋ยวก็ตีลังกา
ช่วยหมูเด้งด้วย ไม่ทันหรอกเอา
<laughs> โอ้
ก็ได้
จะรอยละจะรอพี่ละ อ้าวเลี้ยวแล้วทีนี้ อืม เลี้ยวไปละ
รอเดี๋ยวนี้รอเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ดูบ้านจะได้หมูเด้งด้วย หยุดเดี๋ยวนี้ หลายครั้งแล้วนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ เลี้ยวจริง <laughs>
หยุดเดี๋ยวนี้จะตัวสายตูด
อืม โอ้โห
อ้าวตัวสายตูด
<laughs>
นี่ ยายจะอยู่ตรงนี้นะ
โอเคพี่ลาบ๊ายบาย บ๊ายบายกันเลย
บ๊ายบาย
อ่า เล็กบ๊ายบายบ๊ายบายเล็ก เล็กเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับมานี่กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ